ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องให้เกียรติเข้ามารับชม ช่องจารย์หลอดพาลุยในมื้อนี้ครับผม ในมื้อนี้จารย์หลอดพาลุยกับพาพ่อแม่พี่น้องมาจอบเบิ่งเห็ดคือเก่าครับผม หลังจาก ไปหาตอวางมือสองมือนะครับหาตอหัวเสือกับพ่อได้อยากได้กินครับผม มื้อนี้ทีมงานบ่ว่างครับผมอาทิตย์หนึ่งว่างทีหนึ่งครับก็เลยมาหาจอบเบิ่งเห็ดครับผมพี่น้อง ครับ มากับมาพอครับเห็ด ไข่ครับพี่น้อง เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้นะครับ ครับผม ครับ มันๆครับผมพี่น้อง ครับ อันนี้ดอกแรกครับผม ที่สองครับ เห็ดไข่ครับ เห็ด ระโงกบ่ออกเนาะพี่น้องเอ้ย ได้เห็ดไข่สองดอก ดอกงามๆครับผม ครับคอยลุ้น คอยชมกันไปครับผมพี่น้อง เห็ดระโงกครับผมโอ้เห็นไข่เดียวหน่อยเอ้ยครับ คือว่าซับเห็ดเป็นเบอร์ๆนะครับเนาะ ฝนตกครับ ถ่ายคลิปก็ยากครับผมพี่น้อง นี่ครับผม เป็นมั่วๆจังไหนครับผม ฝนตกครับ ตก ลิ้นครับผม ครับคอยลุ้นกันไปนี่แหละครับ ครับพี่น้อง แม่ พอ ไข่เห็ดระโงกเหลืองครับ พี่น้อง นะครับ งานเบิดครับผมพี่น้อง ไข่เห็ดระโงกเหลืองครับ นะครับ โอ้ยครับ มีแต่ไข่ครับผม นะครับ ฝนตกพี่น้องเอ้ย โอ้ยหมุนไปละต่อ ครับ ออกเหลืองๆครับผม สามไข่สี่ไข่ครับผม โอ้แม่น นี่ครับ ตื่นขึ้นไปครับผมพี่น้อง แต่ไข่ ยังเป็นไข่อยู่ครับ เอาก็ออกครับผม ยังเป็นไข่อยู่ครับ เห็ดระโงกเห็ดระโงกเหลืองครับ ครับรุ่นมูใหม่ครับผมพี่น้อง เจออีกแล้วครับพี่น้อง ไข่เห็ดระโงกเหลืองครับผม ครับ สี่ไข่ครับผม ครับ เหลืองนะครับ เห็ดกำลังออกครับผมพี่น้อง เห็ดระโงก ทางบ้านผมก็ได้ ผู้ที่มาเก็บเป็นผู้ พระใหญ่ครับผมพี่น้อง เป็นผู้พระใหญ่ พระมโนลมครับผม จังหวัดมุกดาหารครับผมพี่น้อง นี่ก็สิอยู่ทั้งหลังพระใหญ่ครับผม มาเก็บก็ได้ครับผมพี่น้อง ออกบ่อยากหลาย กำลังออก ครับผม ครับคอยรุ่นกันไปครับผมพี่น้อง สิได้หน่อยได้หลายสิได้พ่อแกงบ่ครับมื้อนี้ เห็ดขมป่าครับ เห็ดขมป่าก็กำลังออกคือกันครับผมพี่น้อง ครับมีดอกอ่อนๆหน่อยๆครับผม ครับ เก็บตื่นกันครับผม ดอกงามครับ คอยตื่นกันไปครับผม แนวเห็ดบ้านผมบ่หลายคือทางอื่นครับ ออกบ่หลายคือทางอื่นครับ พอได้เก็บพอได้อยากได้กินครับผมพ่อแม่พี่น้อง เห็ดผึ้ง ขมอีกแล้วครับ เห็ดผึ้งขมป่าครับ ครับโอ้ดอกใหญ่ดอกงามครับพี่น้อง ล่างที่เห็ดหัวขนกระตาพี่น้องเอ้ย ตื่นกันไปครับอู้พี่ครับดอกน้อยก็มีครับผมพี่น้อง ครับโอ้กำลังเกิด ครับ เห็ดผึ้งขมครับ โอ้หัวหัก มุนไปละ ยุงก็หลายแท้ งาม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  อืมครับ ตุ่มๆครับ ล่างออกพี่น้องโอ้งามแต่ ครับผม นี่ก็มีครับ ป่าหกหก คนบ่เห็น ครับผม ตื่นกัน เพิ่งอย่างน้อนี่เฮ็ดเพิ่งอย่างน้อพี่น้อง โอ้ ถ้ามีคนกินอยู่ครับ แต่ผมบ่กล้าเอาครับ เฮ็ดอันใดก็บ่มั่นใจ บ่เคยกินบ่เอาครับ กำลังเกิด ดูมือไหมครับพี่น้อง เห็ดขมป่าอีกแล้วครับพี่น้องโอ้หมูใหญ่ครับผม อ่าตัวแมนเบิดเลยครับ พี่น้องนี่ครับ นี่ครับ แมนเบิดเลยครับครับ หมูใหญ่ครับผมหมูนี่ โอ้ คักแล้วคักแล้ว ครับโอ้เก็บครับเก็บ พี่น้อง โอ้ย ต้ม จำแจวครับโอ้คักเลยเนี่ย บกขม ซ้ำเฮ็ดอยู่ค่าครับผม ชิมมึงแล้วโอเคครับ เฮ็ดอยู่ค่าก็ขมกว่า โอ้ดอกงามดอกนี่ ที่ ใส่มือ ผมไม่มีดใส่มือ ครับ โอ้แต่ดอกงาม อุ้ย คักแล้ว แม่นสิบ่ได้ <laughs> จบเจียอยู่วันนี้ก็ได้ นะครับ ดอกงามครับ บ่อยากให้คมครับก็ เอาแต่ดอกครับผม พี่น้อง เก็บเอาแต่ดอก ขาบ่เอาครับขานี่สิคมแห้งครับผม จำ จำมากเลยอุ้ย คักคุณทักเลยมึง เลี้ยงกันลาบสาบอยู่พี่น้องครับ คักนี้ครับผม ครับโอ้ย ใหญ่ครับ ครับผม โอ้ย ได้การแล้วได้การแล้ว อยู่มือใหม่ครับผมพี่น้อง ครับพี่น้อง ดอกไงดอกงามแท้หมูนี่ครับอุ้ยครับ ครับโอ้ ครับ เงินปืนทองขาวซัวไปจะกินบ่ครับพี่น้อง หมูบ่ใหญ่ครับ หมูบ่ใหญ่ดอกใหญ่ โอ้ย ครับ เอ้ย เสือก่อย ดอกนี่ ครับผม โอ้มีแต่ดอกยังไง สี่ห้าดอก ตื่มกันไป เห็ดตะไคร้หอมเห็ดไข่คือเก่าครับ บัวเห็ดไข่กับพ่อหมองละดอกพี่น้อง เห็ดไข่เลยสามดอกอ่ะพอดีปนเห็ดไข่ก็ได้ เห็ดร่วมครับมัน เห็ดขมหลาย เห็ดขมต้องหลายกว่าหมู่ ครับผมในมือนี้ก็โอ้ครับก็ได้พ่อแกงครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้หลายเตะครับผม เกือบเครื่องตาครับ เห็ดร่วมครับผม ส่วนมากเห็ดขมครับสิหลายพ่อแม่พี่น้องนะครับ ครับ พอได้อยากได้กินพอได้แกงครับผมพี่น้อง ฝนก็ตกแห้งๆครับผม ในมื้อนี้ผมก็สิได้อำลาพาจากไปคือเก่าครับผมพ่อแม่พี่น้อง ครับผมถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมจารย์หลอดพาลุยเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเลย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปใหม่ๆพ่อแม่พี่น้องนะครับ ครับผมคลิปหน้าไปหาหยังก็ รอติดตามรับชมมึงเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเลย ครับในมื้อนี้ผมจารย์หลอดพาลุยก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเด้อครับฝนตกแห้งๆครับผม ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ